แบบรายงานการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ หนึ่ง ของนายสุพิษ ชัยงาม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตัง ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเรียบร้อย ดูแลรับผิดชอบงานที่รับมอบหมาย ได้ปฏิบัติตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาศรีสะเกษเขตสอง โดยเน้นเรื่องของวิชาการเป็นเลิศ เชิดชูคนดี วิถีแห่งความสุข โดยแบ่งออกเป็นด้านตามนี้ จุดเน้นที่ หนึ่ง วิชาการเป็นเลิศ เพิ่มสมรรถนะทักษะความสามารถในการแข่งขัน โดยส่งเสริมการเรียนรู้ และความสามารถทางด้านร่างกายสติปัญญาของนักเรียน สอง เพิ่มสมรรถนะทางด้านความก้าวหน้าในวิชาชีพให้กับผู้บริหารครู และบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมให้ครูได้มีการพัฒนาทั้งการอบรมการปฏิบัติงาน สาม เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศ การใช้ข้อมูลร่วมกัน สี่ เพิ่มการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น โดยส่งเสริมทักษะการอ่าน นักเรียนสามารถอ่าน เขียน และคิดเลขเป็นได้ ห้า เพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ และทบทวนความรู้ โดยให้นักเรียนสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีขั้นตอน เพื่อนำความรู้ดังกล่าวมาใช้ในการเรียนรู้ จุดเน้นที่ สอง เชิดชูคนดี หก เพิ่มนวัตกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ การเสริมสร้างความรักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ น้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ สร้างความรักชาติให้นักเรียนมีความสำนึกในการรักชาติ เข้าร่วมกิจกรรมศาสนาตามวาระต่างๆ สร้างความตระหนักให้นักเรียนรู้ถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ น้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ การเลี้ยงปลา การออมเงินของนักเรียน เจ็ด เพิ่มการจัดการเรียนรู้ Active Learning ที่ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ผ่านแพลตฟอร์มการเรียนรู้มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสติปัญญา โดยมีการบูรณาการเข้าไปในส่วนของวิชาอื่นๆ จุดเน้นที่ สาม วิถีแห่งความสุข แปด ความปลอดภัย เนื่องด้วยสถานศึกษามีแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้กับสถานศึกษา จึงมีการล้อมรั้วเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้ การตรวจสอบระบบไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง การตรวจสุขภาพอนามัยของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องของโทษและภัยของยาเสพติด เก้า ระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียน ติดตามข้อมูลนักเรียนไม่ว่าจะเป็นในด้านการเรียน ในด้านของครอบครัว เพื่อให้นักเรียนมีความพร้อมในการเรียนอยู่เสมอ ในปีการศึกษาที่ผ่านมานายสุพิษชัยงามได้ทุ่มเทความสามารถ สติปัญญาในการบริหารจัดการ สถานศึกษา การจัดการความรู้ของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ สมรรถนะและทักษะทางด้านชีวิต